ถ้าผมขอเจนี่เจจะให้กูปะ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KNT Studios ผมฟิลจาก KNT Studios ครับผมตบมือ วันนี้อยู่ในแมตช์จันทรา1สำรวจแดนจันทราหลอมรัตติการโอเคอันนี้คือเราจะเชิญตัวละครได้หรอ ผมจะเชิญตัวเชี่ยอะไรวะโมนา C1 ก็ได้ก็ดีอยู่นะก็ใช่สิ <laughs> ชีกลุ่มดาวเวลหนึ่ง <laughs> นี่ อันนี้คือแจกเนาะโอ้ยอยากได้เขาอยากได้ตัวที่เหลือด้วยแต่มันไม่ได้อะถ้าเซียว C1 เนี่ยสำหรับเราน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะ ระบำคลื่นปุยฝ้ายกับป่าเห็นมันแน่นอนครับผมจะเอาเจเนเฟอร์สักอย่างอะครับผมแน่นอนนะตอนแรกว่าจะเปิดอะไรวะเหล่ามาแต่ว่า ดูจากแต่ละ skill การต่อสู้แล้วผม ชอบเจรุ่นชอบเจเนฟาร์มากกว่า แต่จริงๆจะเปิดนาฮิดะก่อนด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดกันตอนท้ายคลิปละกันอู้ เฟอร์รี่โอ้เฟอร์รี่เฟอร์รี่สุดๆเลยอ่ะ มางั้นก่อนเราไปเริ่มเนื้อเรื่องเรา มาลองใช้ตัวละครเจที่แบบแน่นแน่นมากๆแบบแน่นมากโอ้ โคตรแน่นเลยดูก็รู้ว่าแน่น ชอบ แต่ชอบอีกคนมากกว่า เคเป็นตัวละคร sup คุณดูดิแน่นเวอร์โคตรเจแม่งแน่นเจแม่งแน่นมากโหปั้นหน้าอกสวยมาก เชี่ยเจแม่งโคตรแน่นเลย <laughs> โอ้โหแล้วดูสุดทรงองค์เอวเจสิ อุ้ย นี่ดีกว่าอีโรลีหัวไชเท้าเยอะเลยเนี่ย อ๋อมีการเก็บชาร์จจันทราด้วยอู้สวยจังงอกเงยจันทรา ต้องกดชาร์จโอ้ เจ๊กลายเป็น เลยเซนทอร์ โอ้
みんなのために祈ろう。
เฮ้ยแต่งเท่จังวะเชี่ยมันมีบาซูก้าเอ้ยมันมีแท่งน้ำแข็งด้วย ที่ซึ่งดวงจันทร์ลอยขึ้นรออีก2 วัน
万物には終わりがある。
เริ่มต้นการเดินทาง
時間。
โอ้ยเราต้องไปบอกลาทุกคนก่อนที่จะไป knodkrai นี่เราไปโดยไม่บอกลาใครเหรอเนี่ย
実はここに来る途中、ちょうど知り合い
เราเจอใครระหว่างทางเหรอ
に。送別会もなしに一丁なんて。
มูลานี่เหรอ
霊竜に供物を捧げてねえだろ。
งี้ก็ ปฏิเสธไม่ได้สิเขาเตรียมของไว้แล้ว
このまま行かせるわけにはいかねえぜ。
อีตัวเห็นแกแดกนี่เองที่เป็นคนบอกเรื่องทั้งหมดเธอเล็งไว้แต่แรกแล้วสินะไพมอนแค่อ่อนออกก็มีปัญหาเหรอวะเนี่ยมีคนมาสืบสวนเราแฮะ เฮ้ ใครอะพวกเขาออกเดินทางกันแล้ว ตรงกับการคำนวณของฉัน
私の演算通りね。今回は私自ら。
แซนโดรนเหรอตัวแปรไหนอะไอเชี่ย map โหลดไม่ทัน ระบำคลื่นปุยฝ้ายและปรับกระป่าเหมันทำไมเรือ Nod-Krai มันดูจะล่มจมได้ตลอดเลยวะ
次の国へ向かう途中に、ここから別の国に入るんだな。
ฮะกูยังไม่ได้พูดเลยอะไรวะเดี๋ยวนะทำไมเลื่อนอัตโนมัติวะ
イネファはどうだ？
ดวงจันทร์ที่อยู่บนท้องฟ้าเหรอ
空にあるあの月のこと。
ฮะ
パイモンさん、
เอ้า
旅人さん、
เธออย่ากักสิคุณเธอชอบกักจังเลยอะอยู่ๆหมู่เมฆก็มาโอ้
着きましたよ。ナドクライへようこそいらっしゃいました。
อุ้ยเปิดมาก็เจอตัวน่ารักเลยอะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nod-Krai เมืองแห่งเศษเหล็กหรือเปล่าวะเนี่ยอู้ โอ้โอ้ โอ้เหล่ามาอูฟรินโอ้ เนเฟอร์ก็มาโคตรเท่
今見えてるのが
ไม่บึมนึกว่าจะมีหิมะซะอีก
イネファが来る途中で話してくれたナ
เหมือนจะไม่มีหิมะแฮะ
シャタウンだよな。
ナドクライで最も
เปิดมาก็ Detective Girl เลยทีเดียวเฮ้ย
賑やかな商業地でもあります。
อะไรอะ เศษยานอวกาศของตัวเธอเหรอเปิดเผยเร็วๆสิอีพวกนี้
テイウッドに降り立った時、
ยานเราลงที่นี่เหรอ เรามาด้วยยานอวกาศรู้สึกมันไซไฟมากกว่าจะเป็นแฟนตาซีแล้วนะปลุกจากยานเหรอ
宇宙船が不時着した場所だよ。宇宙船から出たことしか覚えてないの。
อันนั้นคือยานเหรอ ทำไมยานมันดูเหมือนเรือของเซียงโจวเลยวะ
でも、この土地に足を踏み入れた瞬間、
สัมผัสได้ถึงพลังความทรงจำที่อยู่
力を。
空バキですか？
ที่นี่ แรงจันทราผันเหรอมีพลังใหม่เข้ามาแล้วเว้ยเฮ้ยพลังธาตุพิเศษที่มีอยู่ที่นอตคลาย
に空バキと呼ばれるものかもしれません。はるか昔にナドクライから登ったという伝承があります。
ดวงจันทร์ที่อยู่ฟากฟ้าลอยขึ้นมาจากดินแดนนอตคลาย ไม่พลังของ columbina ก็ยานของเรานี่แหละที่เป็นพลังให้พลังภพแห่งแสงที่เทพราตรีพูดถึง แปลว่าไม่น่าจะมาจากเราแล้วน่าจะเป็นพลังของดินแดนนี้แหละโอ้มีภูเขามันก็มีภูเขาล้อมรอบปะเธอ
浜辺は数えきれないほどあります。
พูดก็แหมเป้าหมายของเราตอนนี้คือการตามหายานที่เราติดมา และตามหาบันทึกที่อยู่ในนั้นด้วยอันนี้อะไรอ่ะเมืองเทคโนโลยีจริงๆนะเนี่ย
ナドクライの情報。
เอ้ยอะไรอ่ะ จริงๆไม่ควรไปที่นั่นเท่าไหร่นะไพมอน มันไม่ควรไปเท่าไหร่เลยที่พี่กับเจ้าจนภัยไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่โอเคต้องเดินไปทางนี้สินะอุ้ย
この道。
ไอ้นั่นน่ะ ลูน่าคูรัสเหรอเฮ้ยแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะ
なんだあれ。
อธิบายทีสิ
空中にふわふわ浮かんでて。
เหมือนเซเล่เลยอ่ะ
あれはナドクライにしかいない月霊というものです。
พูดจันทราเหรอ ที่นี่มีพูดจันทราที่เหมือนไอตัว
月霊は月神の眷属であり、
นี่คือผู้ติดตามของเทพจันทราเหรอ
ここの草月の子たちの手によるものです。
รูปปั้นเทพเจ้า มองเป็นตัวนำโชคเหรอ กูน่าจะเป็นตัวหายนะมากกว่าก็ไม่ได้อะไรนี่หว่า มันก็มีการเดินทางอยู่นี่ขอลองเก็บดูหน่อยสิลูโนคูลัสเหรอสสารที่รวมแรงจันทราอันเข้มข้นไว้นำมาไปถวายรูปปั้นเทพจันทราเพื่อช่วยฟื้นฟูพลังของรูปปั้นที่เสียไปเมื่อนานมาแล้ว ว้าอยู่กูก็เป็นนักฟื้นฟูอารยธรรมโบราณซะงั้นแหละ อ๋อมันชื่อครีโอเน่ ใช่ปะถ้าในชีวิตจริงมันชื่อตัวครีโอเน่นำทางเราไปเลยจ้าแม่ครีโอเน่น้อย หนังสือนำเที่ยวเหมือนโปสเตอร์หนังมากกว่าโครงการลงทุนห้องหนังสือของเราโชคชะตาน้ำตาลปั้นที่สวยงามก็ดีนะโอ้ยลูนาคูลัสต้องไปนั่งเก็บอีกแล้ว
行きたいと。
เมืองแห่งเบรกแดนหรือเปล่าเนี่ย โอ้
ですが、
เมืองนี้อยู่แต่ยุคของพูดเลยเหรอ
それはフェイの時代の話です。今でも語り継がれています。
มีคนสรรเสริญผู้กล้า
特に有名なのが
เรื่องราวของพูดตะเกียง
ランプのフェイの物語です。
ขอพร3ข้อนะ เป็นเมืองไร้กฎหมายเหรอ
理論上、
ปืนใหญ่แรงจันทรา
空爆レーザー砲です。
ไอโน่สร้างขึ้นเหรอ
ナシャタウンのワイルドハント災害レベルが一定以上。
ว่าแต่นี่วอลก้าอยู่ไหนเนี่ยวะเนี่ย ที่ knodkrai ก็มีการบุกรุกของอบิสเหมือนนัดลานเหรอเนี่ย
細胞だよな。
มันเกิดขึ้นบ่อยไหม
前まで遡ることができますが、
ก็ไม่ต่างจากนัดลานเท่าไหร่
を聞かないと
แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแต่พอเรามาปั๊บอีกไม่นานหรอก
ワイルドハントに連れて行かれちゃうぞ。ほら、霧の向こうから連れ。
เดี๋ยวก็มี พอได้วิชั่นที่พูดเป็นคนขึ้นเยอะเลยนะจริงๆเนฟาก่อนหน้านี้ยังดูเป็นหุ่นยนต์อยู่เลย
お二人をフラッグシップへ案内する時間。
อ๋อโอเคเราต้องไปเรือธงแล้ว
待たせるのも悪いしな。
มั่นใจในชาวมอนสแตดที่จะเลี้ยงเราให้เราตลอด
あいつがこの時間酒場にいるかどうか。
<laughs> อ๋อทางเข้าอยู่นี่ทางเข้าอยู่นี่ เข้าสู่เรือธงไปเจอวาลก้าที่โคตรหล่อ
ここがフラッグシップです。
ไหน นี่มันร้านเหล้าไม่ใช่เหรอ แล้ววาลก้าอยู่ไหนอะเมาอยู่แน่ๆเลยเนี่ย
ファルコでいいんかいな。
ดูแล้วดูทรงไม่เหมือนวาลก้าสักคน
一致する人物は見つかりません。
ไม่พบรายการมันไม่อยู่มันเมาอยู่ไหน โอ
イネファじゃありませんか。
้เอเนฟาโอเคเรารู้จักกัน
こんに
แขกประจำ
フラッグシップの
เฮ้ย
そうだぞ。
แปลกว่ะ ปกติแม่งต้องแบบ แกเป็นคนรู้จักกับวาลก้าแล้วออกจากร้านฉันไปเลยเดี๋ยวนี้เลยนะ ปกติเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ
アームス・バルトニル湖のあたりにいるかと。
อยู่แถวอาร์มซัว อ่านยากแยะ
ここ。
ฉากประตูวอลก้ามันต้องเท่พอๆกับลูกพี่ดิลุกเรานะเว้ย ไม่เห็นฮิวเต็มเลยวะให้ตายเถอะ เฮ้ย ต้องอย่างนี้สิวะ เดี๋ยวนี้ต้องมีแบบเปิดประตูอัตโนมัติแล้ว knodkrai นี่มันดูเหมือนเศษเหล็กนะ นี่กูอยู่ในกาชิอากุตะหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ก็ถือว่าดูดีนะ คิดว่าเป็นสไตล์ในการแต่งบ้านแล้วกันนะดินแดนที่ไร้เจ้าของหลังภัยพิบัติของก็ดีอะหลายๆอย่างก็ตกแต่งสวยแต่ว่าวัสดุที่เอามาใช้เนี่ยมันออกจากแนวของเก่าไปหน่อยแต่น่าจะเชื่อใจได้อยู่
広いっちゃ広いけど。
แต่ไอ้ตุ๊กตาหุ่นฟางเนี่ยจะเอามาทำบ้าอะไร จะบอกหุ่นฟางก็ไม่ได้แล้วหุ่นเหล็กชัดๆมีเรื่องอะไรไหมนะ
オイラたちもずっと話を聞いてて食べ。
โอ้ โคตรหล่อโคตรเท่ชื่อฟลิน
わあ。
ฉันไม่ควรมายืนเหม่อ
廊下に立ち止まって
ใช่
考えにふけるべきじゃありませんでした。
มึงควรไปนอน คิริว
フリンズとお呼びください。
ชูโดมิโรวิชฟลินเรียกฟลินอ่ะใช่เรียกฟลินนะดีแล้วทหารประภาคารของนัดคราย
僕はナドクライのライトキーパー。
ประจำอยู่สุสานทางเหนือ
普段は北の墓地で見張りをしています。
ตะเกียงมีพลังอะไรบางอย่างแน่นอน สุสานเหรอ
墓地の亡霊はめったに喋りません。
เดี๋ยวนะ วิญญาณในสุสานนี่มันพูดกันด้วยเหรอ
こちらから話しかけてみると、
ถ้าคุยคำสองคำก็น่าสนใจกว่าเป็นคนเป็นๆ
生きている人間より
คือพ่อหนุ่มสายฟ้าเนี่ยจะมีคนปกติสักคนไหมครับกูถามหน่อยฟริน เป็นคนปกติสักคนเถอะนะแค่ดูวิชั่นก็รู้แล้วไพมอนว่ามันแปลก สายฟ้าแปลกทุกคนอ้าวกูเข้าห้องฟินได้ด้วยเหรอ What the fuck โอ้ผลลัพธ์ผลเก็บเกี่ยววันนี้ด้วยเทพจันทราจะคุ้มครองคุณ
昼も夜も月の神の恩寵が払うこと。
ไม่ว่าจะเป็นที่วาหรือราตรีเรามา ว้าว
なんだあれ。
旅人よ。
แสงจันทร์จะส่องนำทางให้กับพวกเธอ
月明かりがそなたたちの旅路を照らさんこと。
ผู้มาเยือนจากแดนไกล รู้จักกับเรารู้จักกันละจ๊ะเฮ้ยเธอรู้ได้ยังไงอะพวกเรามาเที่ยวโอ้ชุดพวกมึงเหมือนชาวบ้านมากเลยแต่ชุดกูก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ดูชุดเธอสิ
先ほどから
เหลามา
蒼月のこの英月市。
ทูตจันทราขับขานแปลว่าประชาชนใน knodkrai ก็ถูกไอ้พวกฟาทุยเอาเปรียบอยู่หน่อยนะเนี่ย
おっと、誰かと思えば
โอ้ลูกหลานจันทราน้ำค้างมาเยอะใจดีจริงๆแบ่งให้พวกเราหน่อยเซ่
お優しい蒼月の子じゃねえか。俺たちにも分けてくれよ。
แปลว่าสองความเชื่อนี่ขัดแข้งขัดขากันอยู่แต่ โอ้ย หุ่นเจมันก็ดีแต่กูอยากจะเปิดเลยเนี่ยให้ตายเถอะนะ
ウィルミ
ด่าว่าคนโง่ของมึงอะเอาครั้งนี้ไปก็พอ ไม่อร่อยแล้วมึงมาขอแดกหาพ่องมึงเหรอแต่ผมยังไม่เห็นรูปปั้นจันทราเลยอะ
すまん。蒼月の里は
อาศัยอยู่ที่หอจันทราน้ำค้างแข็ง
そなたたちをいつでも歓迎する。
โอเคเดี๋ยวเราไปแล้วกัน
ああ、月明
ถ้าผมขอเจนี่เจจะให้กูปะ <laughs> ถ้าผมขอเจสักทีนี่เจจะให้กูปะโอ้โหแบบทำไมอ่ะทำไมโมเดลปั้นมาสวยจังเลย โอ้
お盛大もここにあるぞ。
หัวและสกรูเป็นร้านขายผลไม้เหรอสเปรันซ่าร้านอาหารที่แนะนำให้คู่มือแถมพนักงานมีแต่เด็กทั้งนั้นโอ้
ガイドのおすすめに載ってるレストランだ。ホールの従業員は
ดอกไม้ที่วันล่วงโรยเทคคดันดอกไม้เหล็ก อ๋อนี่คือสถาบันวิจัยที่
ファデュイが作ったものみたいだ。
ฟาทุยมันสร้างขึ้น
あっちが西で、あ、
ส่วนตรงนั้นเป็นที่อยู่ของลูกหลานจันทราน้ำค้างแข็ง
ラウマが言ってた蒼月の子が暮らしてるとこ、オイラもガイドとしてなかなかやるだろ。
ไพมอนไป ไพมอนเก่งสุดไพมอนเก่งสุดตอนไทยเอสโมเดจะได้ไม่ต้องกระทืบเดี๋ยวนะ ทำไมกิวนะว่าจดไฟเป็นแซนโดรน่ะ เฮ้ยทำไมเป็นแซนโดรน่ะมันไม่ใช่
ま
แคทเธอรีน ไม่ใช่แคทเธอรีนนี่มันแซนโดรน นี่มันแซนโดรมไม่ใช่หรือ
ええ。
หน้าขันดีนะมนุษย์ที่กักขังในชายหยาบแต่เธอก็อยู่ใน
いつまでも世界の真実にたどり着けない。
ร่างหุ่นยนต์นะเธอดูซุนๆเนาะ เฮ้ยเชอะผู้สร้างนะฉันไม่ให้อภัยเธอหรอกแต่ ฉันเป็นผู้สร้าง ฉันจะให้อภัยต่อความไม่รู้ก็ได้ เชอะ ประมาณนั้น
は
ผู้อยู่ตรงหน้าคือมาริโอเน็ตผู้บริหารอันที่7 ของฟาทุย
ファデュイ執行官第7位。
แซนโดรน
傀儡よ。
แล้วฉันต้องมารับคำขอกับเธอใช่ไหมเนี่ยเพื่อจะได้กิวนักผจญภัยเนี่ยฮะ
だから違うって言ってるじゃない。
อย่างน้อยจากกลตัวนั้นก็ไม่ด่ากูอ่ะ ครับผมถ้าหลีกเลี่ยงได้ผมก็จะหลีกเลี่ยงแต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะหลีกเลี่ยงได้เพราะว่าฟาทุยมาเหยียบย่ำเจ
やらせてもらうから。
มาหาเรื่องเจ พองั้น แซนโดเนี่ย
れるか、その限られ、
ตัวเตี้ยเนาะ
せいぜい演算する。
<laughs> คือเตี้ยพอๆกับลูมีนเลยอะ
最後に淑女の礼儀として、
<laughs> ดูจากสภาพแล้ว คือถ้าเจ๊จะสร้างหุ่นให้ตัวเองอะแต่ว่า
あなたたちが望んでいる言葉をあげるわ。
สร้างให้ตัวสูงหน่อยก็ดีนะ
目指す
มุ่งสู่ดวงดาวและก้นเหว
ファデュイの領域、
ยินดีต้อนรับสู่นอตคราย
ナドクライへようこそ。
ถิ่นของฟาทุย <laughs> ขนลุก โอ้ยคำพูดต้อนรับของแคทเธอรีน ขนลุกอ่ะ แล้วแคทเธอรีนอยู่ไหนเนี่ยจะรับคำขอได้แล้วก็จะได้ส่งภารกิจด้วย พูดมันจะระวังได้อ้าว
本物のキャサリンが
แคทเธอรีนตัวจริงกลับมาแล้ว มุ่งสู่ดวงดาวและก้นเหวยินดีต้อนรับสู่นักกิวนักผจญภัย
冒険者協会へ。何かお困り。
ใช่ไหมแคทเธอรีนพูดจาดีกว่าเยอะไปเป็นหุ่นยนต์พวกกูก็ไม่แคร์
やっぱキャサリンがいい。
<laughs> เป็นหุ่นยนต์ก็จริงแต่พวกกูไม่แคร์โอ้ my god อะไรวะเนี่ยเหมือนจะมีของใหม่ๆมาให้เล่นอีกแล้ว โอเคเราปล่อยไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาทีหลัง เราไปดูร้านที่ลูมินสนใจกันดีกว่าว่าแต่เรามาร้านนี้ตรงตอนไหน เจ๊มาทำอะไร <laughs> เจ๊มาทำอะไรเนี่ย ตาสัญลักษณ์โดริ คนภาคดูเป็นอีป้าไงไม่รู้อ่ะขอโทษครับขอโทษผมขอโทษผมขอโทษแต่ first impression มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงผมขอโทษผมขอโทษแกนี่มุดมาจากข้างล่างออกมาข้างนอกเพื่อมาเจอกูในถุงเงินเลยเหรอ โอ้ my god ขยายธุรกิจถึง knodkrai แล้วเหรอเจ๊เสียงไม่เข้ากับบริบทตัวละครตอนนี้เลยอ่ะจริงๆนะน่ารำคาญนิดหน่อยนะไออีอลาดินเนี่ยมีแลบลิ้นด้วยเหรอโอ้ my god
ですわ。
ข่าวกรองคือสิ่งที่เราต้อง
サンジュナハベイ様の
ขอดูข่าวกรองหน่อยสิ
しておりますの。
อันนั้นก็รู้อยู่แล้วแหละว่าที่นี่มีอิทธิพลบางอย่างปกคลุมอยู่หนึ่งในนั้นก็คือมาริโอเน็ต
ここは様々な勢力が
แล้วก็พวกชนเผ่าหยาดน้ำแข็งนี้ด้วยเนาะ ก็มีสัก 4-5 ขั้วแล้วที่อยู่ในเมืองเนี้ย
あの
ลูกหลานจันทราน้ำแข็งผู้ที่บูชาเทพจันทรา
月を信仰している人たちのことでしょうか。は
ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายใช้ชีวิตเรียบง่ายไร้ความต้องการ
あ、悪い人たちじゃありません。
ผู้เฝ้าภาคารกลุ่มคนที่คอยดูแลความปลอดภัยเพื่อซากจันทราโบราณเหรอ
人々を守る歴史ある組織ですわ。の者たちが古月の祝いのために来ていることを知るんだ。
ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ฮะคือชาวมอนสเตดนี่คือแดกเหล้ากันเป็นว่าเล่นแทนน้ำได้เลย
あんなに飲める人は
กระทั่งโดรีก็รับมือไม่ไหวโอเค
初めて見ましたわ。なこと
เคหาแห่งความลับ
言い忘れていましたわ。
ก็คงจะต้องไปที่นั่นแหละจนสภาพ ถ้าอยากได้ข้อมูลก็ต้องเสี่ยงกันสักหน่อย ไม่รู้ว่าตัวเนเฟอร์เล่นกับ ตัวเหล่ามาหรือเปล่าวะดี แต่ดูเจ๊เหล่ามาสิแบบหน้าอกหน้าใจแบบว่าสุดยอดเลยอ่ะ เลือกยากจังเลยอ่ะ โอเคเราก็ไปหาเนฟากันดีกว่าคุยกับ ไลลิกกี้ อ๋อก็อยู่ข้างหน้าเรานี่หว่าโถ่เอ้ย ว้าสวยอ่ะรูปปั้นเทพจันทราใหม่ กูดูยังไงได้ก็ columbina ไม่ใช่เหรอขอแค่เพียงไม่เสียความดีงามโลกทั้งใบก็จะเปิดทางให้กับเธอ อ๋อมันอยู่ทิศเหนือของอ๋อก็ถูกแล้วตอนที่เราเจออินเดียฟ้าก็อยู่ตรงนี้ นั่นน่ะดูไงก็ columbina โอ้มันเดินในป่าพูดเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรก่อน
動物が
อู้
捕まってるぞ。
นกตัวน้อยที่กำลังโดนแดก
助けてあげようぜ。ここに住む多くの動植物。
วิวัฒนาการเหรอ อ๋อโอเคสอนเราใช้ mechanic นี่เอง นั่นไงมันล่อเราแล้วมันล่อซื้อเราแล้ว อย่าไปฟังมันเราต้องหลีกหนีคุณบุกมาที่หุบเขามันนี่โมลี่ไอ้เหี้ย อ้าวหนี quest นู้นมาเจอ quest นี้ไม่นะไม่ หนี quest นู้นมาเจอ quest นี้ what ขออนุญาตไม่ช่วยน้องนะครับ เราไม่เรื่องว้าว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  ไอ้มันชายหาดตรงนี้ปะ ไอ้มันคือชายหาดตรงนี้นี่ เนี่ยที่เรือลูมินมันลุอะโอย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 นี่แหละชายหาดตรงเนี้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ก็ยิงจังเลย กว่าผมจะมาถึงมันช่างไกลแสนไกลเหลือเกิน โอเคเวิร์กช็อปของคูเมกอ๋อไอโน่อยู่นี่เหรอ
こちらが私とアイノの家です。
อ๋อ บ้านอยู่ในใกล้ๆเครื่องจักรอย่างเงี้ยนะ
わあ、
โอเคเครื่องจักรเพียบเลยอ่ะ
いっぱいだ。しかも、はい。
หวังว่าจะเจอไอโน่นะ กลับมาแล้วไอโน่ หางแล้วนั่นน่ะกำลังกินอย่างงุ่มง่ามและงุ่มงิ่ม และกลืนอย่าง งุ่มงับ กินอาหารฉุกเฉินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
愛の。
หันมาหน่อยสิไอโน่ อะ
愛の。
หันมา
ちゃんといい子にしてたよ。
ฉันไม่ได้ทำตัวไม่ดีนะแค่กินช็อกโกแลตหมดไปอีกแล้ว
口の周りがチョコでべったりだぞ。
มุมปากไปช็อกโกแลตติด <laughs> น่ารักดีอะ
愛の。
อ้าวแมวไม่อยู่หนูร่าเริงสิจ๊ะอินิฟาจังก็กินกันอย่างแบบ หมดกระป๋องอะ หมดวันนี้ <laughs> โอเค
スキャンします。
ขอสแกนดูก่อนแล้วกันนะ
先週の
วันนี้ของอาทิตย์ก่อน
今日。
<laughs> แล้วอะไรครับสิ่งที่แบบฉันรอเธอกลับมาเธอต้องกลับมาให้ได้เนาะแต่ฉันกินของหมดแล้วเพราะฉัน
それで。
และเตรียมเสบียงไว้ใน2 อาทิตย์และกินหมดไปแล้ว น่ารักน้องดูสำนึกผิด
これから4週間、
ขนมที่ไอโน่สามารถกินได้
アイノのお菓子の摂取許容量は
ใน4 สัปดาห์คือ 0ห้ามกิน
ゼロです。
<laughs> นี่ฝ่าใจร้าย ผลลัพธ์ของการไม่ทำตามสัญญาไงไรอีไอโน่
当然の結果です。
<laughs> แค่นิดเดียวบ้านไหนเธอหมดไปตั้ง1 อาทิตย์แถมซื้อเติมอีก2 อาทิตย์ก็หมดแล้ว
ちょっ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
思ってたのに、なんでバレ
ถ้ามาใช้คือชั่วโมงฉันก็ทำความเสร็จแล้วไม่โดนจับได้หรอกแง่แง่ไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดน้องร้องไห้แล้วนะ ร้องไห้แล้วนะ
ずっと帰ってこないんだもん。
หายไปนานฉันก็ห่วงไง
心配でつい。
ถึงได้กิน หมดบ้านเลย แล้วก็เติมเสบียงอีก2 อาทิตย์แล้วก็หมดบ้านเลย ใช้ลูกอ้อนให้เป็นประโยชน์นี่นาอีไอโน่ลายนะเรา
だから、
งั้นเราจะได้กินขนมได้ตามปกติใช่ไหมอ๋อ
お菓子はいつも通り食べてもいい？
ダメです。
ไม่ได้ <laughs> ลูกอ้อนใช้ไม่ได้ผลลูกอ้อนของคุณถูกจำกัดผลลัพธ์ <laughs> น้องน่ารักน่ารักครับน่ารัก น่ารักนี่โลลี่ที่มีคุณภาพ
何かしてほしいことはある？アイノ、
ฉันเป็นผู้ปกครองของครอบครัวนี้
この家の大黒柱だから何でも言
ผู้ปกครองจริงเหรอวะถามเรื่องยานอวกาศหน่อยที่ไม่ตกข้างๆบ้านมันนั่นแหละ ใกล้ที่เราเดินผ่านมานั่นแหละที่ตกทั้งที่มันตกข้างบ้านมึงอะนะ
他の機械に利用されたりしている可能性はないということです。
งั้นแปลว่ายานอวกาศของเรามันถูกเก็บโดยฟาทุยหรือว่าเก็บโดย ใครบางคนแน่นอนเห็นไหม
何か知ってる人がいるとしたら、
มันน่าจะเป็นลูกหลานจันทรานั่นแหละถ้าให้คิดนะ
あの草月の子が
งั้นเราคงต้องไปชนเผ่าเขาหน่อยแล้วมั้งเนี่ยเลียริกที่สืบทอดมาจากโบราณสามารถสืบ
伝わる生物を使うことで歴史の真実を見ることができるんだって。
ความจริงของประวัติศาสตร์ได้ สามารถมองเห็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ความจริงของประวัติศาสตร์มันก็บันทึกในยานอวกาศกูไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ใช่ปะ
もうちょっと遊んでってよ。
ไม่อยู่จะไปหรอไม่อยู่เล่นด้วยกันหน่อยหรอ ฉันเป็นผู้ปกครองครอบครัวนี้ช่วยอยู่เล่นกับฉันหน่อยสิแล้วต้องพาหัวหน้าครอบครัวเข้านอนซะแล้ว
心配すんな。絶対また遊びに来るから。
เดี๋ยว quest hang out เดี๋ยวค่อยมาเล่นด้วยกันนะ
本当？約束だよ。
ตกลงไปไม่เป็นไรฉันคือนักผจญภัยฉัน
やった。
それに、
ต้องไป
アイノが作ってくれたチャージベッドを
เตียงชาร์จเหรอ
早く使いたくて
มีเตียงชาร์จด้วยวะ อ้าวได้แล้วฟรีด้วยเหรอ
一緒に遊んでくれるの？
อ๋ออินดิฟ้าก็อยู่อย่างเงี้ยเลยเหรอรู้สึกดีไหม
ええ、これより心地よいベッドはありません。
เตียงนี้สบายสุดแล้ว ซึ่งกูก็ไม่เข้าใจว่ามาเตียงตรงไหน
へへへ、
เฮ้
イネファ、
เพิ่มกำลัง
イネファ。
何でしょう。
お腹すいた。
ฉันหิวแล้ว What the fuck
では、急速チャージモードに変えてください。
งั้นก็เป็นโหมดชาร์จด่วนเถอะพลังงานจะหมดแล้ว <laughs> กูว่าไม่ได้นอน ไม่ได้นอนนะ อะไรเนี่ยไอโน่แป๊บหิวอีกแล้วเพิ่งแดกขนมไปไม่ใช่เหรอ น่ารักดีครับน่ารัก เป็นครอบครัวอบอุ่นมากเลยอ่ะผมก็ชอบนะแบบเนี้ยอยู่ด้วยกันสองคนทำงานไปอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันจะต้องมีส้นตีนอะไรมาขวางชีวิตที่สงบสุขแบบนี้ทุกที ถ้าเป็นในชีวิตจริงก็คือเงินเฟ้อครับ โอเคไปที่หอจันทราน้ำแข็ง มันใกล้มากเลยมั้ง นี่คืออะไรตลับลูกปืน <laughs> โอ้โห แถวนี้มันเถื่อน แถวนี้มันเถื่อนโอ้ยน่ารักจังเลย What the fuck มึงมาได้ไง
お兄ちゃん。